โอเคทุกคนวันนี้เป็นวันที่ใครจะฆ่าใครก็ได้นะครับเป็นวันเอ่อคืนล้างบาปนั่นเองนะครับผมนะ จะคืนหรือเป็นวันก็ได้แล้วแต่จะเรียกวันล้างบาปมันก็ได้โอเคแต่ตอนนี้มาตอนกลางคืนอยู่ไงผมเลยเรียกคืนล้างบาป ก็คือถ้าเราหมั่นไส้ใครเราไม่ชอบหน้าใครเราเหม็นขี้หน้าใครเราเคยจะมีเรื่องกับใครแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้ วันนี้ เราฆ่าเขาแบบ แบบว่าไม่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเราฆ่าเขาได้เลยนะครับ โอ้อย่างนี้เราโดนลุมดิมันเล่นเป็นแก๊งกันอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่ไม่เราฆ่ามันอย่างเดียวไงแต่มันก็เหมือนดักเกิดปะวะเกิดแล้วรอฆ่า
มันมันก็ลุมอ่ะโอ้โหเฮีย
อุ้ย <laughs> ทำไม ออดไหมอ่ะ
เอาดิรอเฮียอะไรอ่ะ
เออเอาอะไร
<laughs> ยาเอ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ย ไอ้เฮีย เราเลยไอ้สัสเสือหลักไอ้เฮีย ล้างบาปล้างบาป เอาสักหน่อยเฮียมังกรแดงไอ้เฮียก็เยอะเลย สักหน่อยละกัน
ผมเหมือนโกสไรเดอร์ยัง
ใช้ได้เลยถ้ามีไฟลุกนี่คือแบบใช่เลยอ่ะลอกมาจากหนังเลยอ่ะ
ไหน
หลุดออกมาจากในหนังเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เท่ดีว่ะโอ้ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะเฮียเอ้ย โอ้นี้มันอยู่เลขอะไรวะ มีคนใส่เยอะอ่ะโอนี้อ่ะอันนี้ดีกว่าวะทุกคนเอาฮา เอาฮาเอาฮาเฮ้ยไก่ <laughs> ไปเลย
A few moments later.
โอ้
แตกขี้ แตกขี้ เดี๋ยวแค่เก็บบทมาจักกูจักกู
ร้อง
ลดความเครียดแป๊บ
เฮ้ย
ทีเดียว
สองเลยเหรอ
ทีเดียวเท่านั้น คือล้างบาป ยืนคุยกันโตเต๋อ อุ้ย นี่ไง ฮะขี้สองทีว่ะ
ยังยังเธอไปเถอะ
ปะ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 
โคตรมันอ่ะ
คนที่อยู่นั้นเอามาเลยเอามาเลยมันใช้ดาบเอามาเลย
อ๋อนี่มันเผลอดินี่มันตีเผลอดิ บังบังเอาดิบังบังสักที อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบังบัง แล้วสักทีนี้เอาไหม มันมีไม่ได้อะ
โอ้ยแหลก
แตก จุก จ้าเอ๋ ไอ้ไม้เราดิลงมาเร็วๆอุ้ยขี้ไอ้สัตว์ขี้สอง จุก แตก จุก แตกวู้ฮู้ โอเคสุดท้ายนะทุกคนผมจะล้างบาปกับเมียเว้ยผมเป็นอะไรที่อัดอั้นมานานแล้ว จริงกดขี่ข่มเหงผมตลอดนะผมจะคุยกับผู้หญิงคนไหนก็ไม่ได้นะครับ ผมมีเหตุผลมากพอที่ผมจะล้างบาปเมียแล้ว <laughs> ตัดคือที่จะฆ่าใครก็ได้ไม่เว้นแม้แต่เมีย โอ้โหเหี้ยมีคนอื่นอยู่อะดิ
มีคนยืนเหม่อ
ไม่รู้ ชื่ออะไร
ไปบาร์นี่
<laughs> ดูด เอ้ย
แรงนะ
นี่ <laughs> ไม่เท่าไหร่นี่หว่า กดกดขี่ข่มเหงพี่มานาน อืม เฮ้ยกูล้างบาปเมียแล้วลงไปนอนกับพื้นจมคากองตีนกูเลย
ไปเอาไฟเอาไฟเอาไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขามาเอาเดียวนี้กันอย่าอย่านะอย่านะ
พี่ชายที่นี่เขาเขตปลอดอาวุธนะลูกพี่
ขอโทษครับ
ถือไม้เบสมานี่เขาว่ามันกลับออกยากนะ
เฮ้ย
ใจเย็นดิเอส
เคสจัด
นี่พี่ชายจากจากแก๊งไหนครับเนี่ยพี่ชาย
ผมล้างบาปเมียมา
ไม่มีแกงครับ
เมียผมนอนอยู่ข้างนอก
ไอ้ผัวชั่ว
ไอ้ยา อุ้ยไอ้สัตว์
นี่ไง <laughs> ได้ล้างบาปผัวสักทีผัวชั่ว
เอามาดิเอามาเลยเอามาเลย มาแล้วบอกเอามีดเอามีดเอามีดกระซวกเลยอะ เดี๋ยวจะปีนข้ามมาเดี๋ยวเอามีดกระซวกเลย
ผมช่วยพี่ชาย อืมอืมกูโดนกูทำงานเลยพี่ใจเย็น
ดีดีสวยสวย
ล่วงพี่ล่วง
<laughs> เฮ้ยคิดว่าเจ๋งเหรอวะตลอดมาฮะถามจริง คิดว่ามันเจ๋งเหรอวะฮะ คิดว่าเป็นเมียแล้วทำอะไรก็ได้เหรอวะเฮ้ย ดมตูดไปเลยอดีตอ่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้โด เก็บปากไว้กินข้าวฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูฆ่าเมียแล้วกูบัฟเมียด้วยกูโหดเกิน
A few moments later.
มอนแมน อุ้ย ทีเดียวไอ้สัตว์เอ้ยทีเดียว
นี่ไง ไม่เจียมตัวเลือดก็เหลือน้อยซ้อมด้วย
น้อยก็เฮียแล้วขี้
กระจอก
ขี้
ถุยใส่เมีย ไอ้พวกไม่เคารพเมียไม่เจริญหรอกจะบอกให้
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เห็นไหมคนเคารพเมียจะเจริญไม่ไม่ขอโทษ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโว้ยเอ้ย
ต้องต้องอยู่ห่างรัศมีนะ
เสียทรงไอ้สัตว์ทีเดียว
อุ้ย อะไรเอ่ยอยู่ใต้ตีนเอ้าผัวไง
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ปั๊บบับเก่งปะ มันน่าโดนจริงคนนี้ ไหนดูซิโดนอะไรตาย
กูขึ้นกูใส่ต่อเลยอ่ะกูบอกเลยโมโหละโมโหร้ายด้วยตอนนั้น
อ๋อโดนเมียฆ่า
อ่าได้
<laughs> อ่อนกว่าเมีย
เฮ้ยปักดี คือเขาคิดว่าเรื่องผมเหลือน้อยเว้ยแต่จริงๆผมอ่ะผมผมรีมาแล้วไง กระจอก
อะไรเสียงได้ยินเสียงแล้วแมงหวี่อะฮะ
กระจอกเกินมาดิ
แมงหวี่ปะเสียงแมงหวี่ อะไรอะไร
เออเด้เด้หมัดเปล่าเว้ย เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทีเดียว กระจอกทุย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  สาเหตุการตายกระจอกกับหัว ทุย อะไรวะเนี่ยแพ้บัตรเปล่าเหรอเนี่ยแพ้บัตรเปล่าได้ไงอ่ะบัตรเปล่าชนะได้ไงอ่ะเฮ้ย ถามจริงฝีมือฝีมือมีแค่นี้เหรอวะเมียเมียพี่ต้องเก่งกว่านี้ดิฮัลโหล ถือใหญ่เลยถือใหญ่ ถือใหญ่เลย ถือใหญ่เลยเฮีย
หัวไปไหนซะแล้วโอ้ย นอนตายอยู่ใต้ตีนนี่เอง อังั้นเธอทำอะไรนะขาทุยขาทุยเมียเหรอ
ลองกันเกลื่อนเลย
<laughs>
A few moments later.
สรุปเลยที่เขาที่เราทำกันเมื่อกี้ เรากลับมารักกันได้ไหม
ทำไมเหรอ
อะไรวะมีสูตรไม่ใส่กันโถ
ยังกล้าพูดอีกเหรอกลับมารักกันมับเมียขนาดนี้คิดว่าเมียไม่โกรธหรือไงฮะ
คันนี้คันนี้เลยคันนี้เลย
ไอ้ซิก ออกไปนอนนอกบ้าน
คันนี้เลยเมื่อกี้
ฮัลโหลเธอ
ว่าไง
สรุปเราจะกลับมารักกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ ปิ้งไอ้ซิกไอ้เว้ย
เปิด เปิดจ้ะ
จนกว่าจะหมดคืนนี้เราจะเป็นศัตรูกันจำได้ปะ
น้ำมันน้ำมัน
<laughs>